สวัสดีครับ พามาดูปัญหาของอิฐแดงนะครับ วันนี้เจอปัญหาหลังจากอิฐแดงตากฝนไปนะครับ ก็มีสภาพเปื่อยยุ่ยดังที่เห็นนี่นะครับ ก็หลายๆท่านน่าจะเคยได้ยินบทความที่บอกว่าอิฐแดงดีกว่าอิฐมวลเบานะครับ อันนี้
โอ้ย
นำมาให้ดูว่า
เปื่อย
เปรียบเทียบกันดูว่า
เป็นดินเนาะมันไม่
จริงๆแล้วในเชิงเทคนิคแล้ว
มัน
อิฐมวลเบาดีกว่าอิฐแดงในทุกๆมิติไม่ว่าจะเป็นความคุ้มค่า การเป็นฉนวนความร้อนนะครับ ความแข็งแรงนะครับ
ดูก่อนนี้มันเปื่อย
แต่ด้วยความเชื่อที่หลายๆท่านก็อาจจะได้ยินมาก็เลยคิดว่าอิฐแดงดีกว่า
เป็นนะ
ถ้าเรามองในเชิงอุตสาหกรรมนะครับ ก็อิฐแดงจะเป็น สินค้าที่ผลิตแบบชาวบ้านหรือ น้อยน้อยน้อยนักที่จะเป็นเชิงอุตสาหกรรมแบบมีมอก.กำกับนะครับ
โอ้ย
ถ้ามีก็จะราคาก็จะสูง
เปื่อย เป็นดินเนาะมันไม่
แต่อิฐมวลเบานั้นน่ะถูกผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมด้วยมาตรฐานการผลิต
มันมันไม่ลง
ดูก่อนนี้มันเปื่อย
ที่ได้รองรับ มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ
เป็นนะ
ก็จะมีความน่าเชื่อถือและก็มีสเปคตามที่ระบุได้อย่างชัดเจนนะครับ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า ถ้าเป็นเราเราจะเลือกใช้อิฐประเภทใดในการสร้างบ้านนะครับ
โอ้ย มัน